ถ้าคุณอยากมีจิตใจที่แข็งแกร่ง อย่าเก็บกดเป็นอันขาด อันนี้ต้องพูดแบบในภาพที่คุณต้องช่วยจินตนาการนะครับ ช่วยจินตนาการว่า สมมุติว่าคนทุกคนนะครับที่เกิดมานะครับ สุขภาพจิตดีหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนญี่ปุ่น คนเกาหลี คนจีนนะครับ คนไทย คนอเมริกา คนยุโรปนะ หรือประเทศใดๆนะครับ เท่าที่คุณจะเอ่ยนามได้ว่ามันมีกี่ร้อยประเทศ สมมุตินะครับ สมมุติเท่านั้นนะครับ สมมุติเท่านั้นว่าทั้งชายและหญิงทั้งหมดนะครับ สุขภาพจิตดีเลิศหมดนะครับ ดีมากๆของจริงนะครับ ของแท้เลย จะเกิดอะไรขึ้นทราบไหมครับเราจะไม่มีจิตแพทย์ครับ เราจะไม่มีจิตแพทย์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคนประเทศไหนก็ตามนะครับ ศาสตร์สาขานี้ไม่เกิดขึ้น เพราะว่าต่อให้มีก็ไม่มีคนไปรักษาด้วยนะครับ เพราะว่าทุกคนสุขภาพจิตดีหมด ไม่มีใครสติฟั่นเฟือน ไม่มีใครซึมเศร้านะครับ คิดฆ่าตัวตายนะครับ หรืออยากจะออกไป ทำร้ายคนอื่น คุณอยากรู้ไหมครับว่าคุณจะป้องกันตัวคุณเอง คุณจะป้องกันคนที่คุณรัก คุณจะดูแลเขา คุณจะบอกเขาว่ายังไง คุณจะช่วยเขายังไง ให้เขาปลอดภัย คิดว่าคุณว่าเรื่องนี้เนี่ยมีคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆกี่คนครับ คนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆที่กล้ามาพูดทำยังไงดีเนี่ยจะมีกี่คนที่จะสามารถทำให้มันได้ผลน่าสนใจไหมครับ ถ้าเกิดว่าอาจารย์มีวิธีที่จะช่วยคุณโอกาสก็คือคุณจะแข็งแกร่งมาก คุณจะสามารถผ่านทุกบททดสอบได้นะครับ ไม่ว่ามันจะหนักแค่ไหนก็ตาม ถ้าเกิดว่าคุณได้ทำเวิร์กช็อปและได้เข้าใจที่อาจารย์บอก ลองนึกดูดิครับ ถ้าเกิดไม่มีจิตแพทย์ ไม่ใช่แปลว่า จิตแพทย์เนี่ยไม่ได้มีความผิดอะไรเลยนะ ท่านก็ทำอาชีพของท่าน แต่หมายความว่าถ้าไม่มีผู้ป่วยทางจิตเลยนะ สมมุติไม่มีผู้ป่วยทางจิตเลยแม้แต่คนเดียวในโลก คุณก็ไม่มีทางใช่ไหมที่จะมีสาขานี้เกิดขึ้นได้ แต่ในเมื่อมันมีผู้ป่วยนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับที่ว่าแพทย์ก็ต้องพยายามที่จะเยียวยาจิตใจเขาให้กลับมาเขาเรียกว่า healthy mind นะครับ จิตที่แข็งแกร่ง จิตที่เป็นสุขภาพจิตดีนั่นเอง ก็เหมือนกับร่างกายนะครับ แข็งแรงดีนะครับ จิตใจก็ต้องแข็งแรงดีด้วย มาเรามาเข้าสู่เนื้อหากันดีกว่านะครับ กล่าวคือนะครับ การที่เรารู้สึกอะไรบางอย่าง คุณอาจจะพิมพ์ไว้ก็ได้นะ การที่คุณรู้สึกอะไรบางอย่าง เรามาพูดเรื่องการเก็บกดของคนจำนวนมาก การเก็บกดหมายความว่านะครับ เมื่อคุณได้เจอกับเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่ในขณะนั้นเนี่ยคุณกำลังรู้สึกอะไรบางอย่าง เช่นคุณรู้สึกว่าฉันโกรธ ฉันโมโหนะเนี่ย หรือว่าฉันเศร้าจนฉันอยากจะร้องไห้เดี๋ยวนี้ ฉันต้องการแสดงอารมณ์ที่ฉันโมโหออกมาจริงๆ เป็นของจริงเดี๋ยวนี้ แต่ว่าโดยคำสอนเนี่ยก็คือคุณจะถูกตัดสินว่าอย่านะเธอจะมายืนร้องไห้ในที่สาธารณะเนี่ยไม่ได้นะ เธอไม่อายเขาเหรอ หรืออย่านะ อย่าโกรธนะ ถ้าโกรธเนี่ยเป็นคนบ้านะ ถ้าโกรธเนี่ยมันทุกคนเขาก็จะดูถูกคุณว่าดูดิ ไอ้นี่มันควบคุมตัวเองไม่ได้เลย ดูสิมันทำไมเป็นคนแบบนี้ ก็จะไม่ได้รับการยอมรับนะครับ จากคนที่รู้จักหรือคนที่ไม่รู้จักถูกไหม เพราะเราถูกสอนว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเป็นอารมณ์ลบห้าม show up ห้ามแสดงออกมา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในทาง ศีลธรรมศาสนาแล้วก็กฎหมายเขามีเจตนาดีนะครับเขามีเจตนาดีก็คือว่าถ้าขืนโมโหแล้วก็เปี้ยงป้างออกมาถ้าขืนโมโหก็ตะโกนด่าออกมาเลยนะหรือแบบว่าร้องไห้โฮมาเลยทุกคนในประเทศเป็นอย่างนี้หมดเลยก็คงจะวุ่นวายน่าดูชมเลยแหละฉะนั้นเมื่อคุณสามารถที่จะ control คือควบคุมมันเอาไว้ได้ว่าไม่ ฉันจะไม่แสดงอารมณ์นี้ออกมาในตอนนี้ฉันจะเก็บมันไว้ก่อนมันไม่มีปัญหาอะไรในการเก็บมันไว้ชั่วคราวแต่การเมื่อคุณ import คุณนำเข้ามาแล้วแล้วในนาทีนั้นในสถานที่แห่งนั้นคุณเก็บมันเอาไว้ได้คุณไม่โชว์ออกมาก็จริงแต่คุณจะต้องเข้าใจว่าการที่มีมันอยู่มันก็คือยาพิษชัดๆการสะสมมันไว้เราก็ต้องหาวิธีที่จะ export คราวนี้เราต้องหาวิธี export ที่แบบว่าเอามันออกไปจากร่างกายนี้และหัวสมองและจิตใจนี้เนี่ยโดยที่จะไม่เป็นโทษต่อคนอื่นและไม่ไปทำร้ายคนอื่นสมมตินะว่ามีคนหนึ่งเขาพูดจาถากถางดูถูกอาจารย์แบบเสียดสีนะตลอดเวลาต่อหน้าทั้งต่อหน้าและลับหลังเลยพอเจอหน้าปั๊บก็กัดแบบ กัดไม่ปล่อยแล้วก็เล่นกันเจ็บๆนะด่ากันแบบหยาบคายอะไรเงี้ยแล้วสมมติอาจารย์กำลังแบบมีอารมณ์แบบหัวร้อนสุดขีดเลยกูอยากจะตะบันหน้ามันเดี๋ยวนี้เลยคืออยากจะแบบชกตูมไปเลยให้มันปากแตกไปเลยนะแต่พอดีอาจารย์เนี่ยเก็บความรู้สึกนี้ไว้ได้ก็คืออย่าเลยนะเดี๋ยวถึงโรงพักเดี๋ยวแม่งต้องแบบนะเดี๋ยวเกิดไปต่อยมันต่อยกลับหรือมันชักปืนอะไรโอ้โหมันจะไปกันใหญ่เพราะฉะนั้นอาจารย์อาจจะแบบข่มความโกรธเอาไว้ยังไม่แสดงออกมาทำเป็นเฉยเสียนะอะไรอย่างนั้นนะครับคือเก็บไว้ได้ไม่มากก็น้อยแต่เก็บเอาไว้แต่พอกลับบ้านแล้วก็ยังคิดมากแหมโกรธมันจริงๆเลยว่ะเกลียดขี้หน้ามันจริงๆเลยแค้นแต่ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เก็บเอาไว้อันเนี้ยไอ้หมอนั่นไปนานแล้วแต่อาจารย์กำลังเป็นอันตรายต่อตัวเองแล้วนะคือความเครียดนะความแบบว่าแกอย่าออกมานะอารมณ์นี้เก็บกดมันไว้แกอย่าออกมาเดี๋ยวมันจะดูไม่ดีนั่นแหละคือสิ่งที่ทำนานๆทำนานๆทำนานๆแล้วมันอันตรายเพราะทุกคนเนี่ยมีคอนเทนเนอร์คือภาชนะเนี่ยขนาดของความจุเนี่ยอารมณ์ลบเนี่ยมีขนาดไม่เท่ากันบางคนเนี่ยนะมันมีคอนเทนเนอร์ใหญ่มากใหญ่ขนาดที่เรียกว่าใส่ความเป็นลบเนี่ยลงไปได้เยอะมากเนี่ยแต่ก็ยังแบบว่าทนได้ยังไม่ระเบิดยังไม่คลั่งแต่คนบางคนเนี่ยจะมีคอนเทนเนอร์ที่เล็กกว่าและถ้าเก็บเอาไว้แล้วไม่เคยแสดงออกมาเลยถ้าใครบอกว่าเฮ้ยมันดูดีๆอยู่ดีมันอาละวาดได้ไงวะมันคลั่งได้ไงวะเพราะว่าคอนเทนเนอร์มันเล็กมันจึงต้องหาวิธีที่จะระบายออกไปนะครับอย่าเก็บกดเอาไว้อย่าเก็บอย่าเก็บและอย่ากดถ้าเก็บด้วยแล้วกดด้วยแกอย่าออกมานะนั่นแหละคือปัญหาคราวนี้เรามาดูวิธีหลายวิธีมากที่คุณจะหาวิธีสร้างสรรค์ยกตัวอย่างวิธีที่1นะครับวิธีที่1สมมติคุณรู้แล้วว่าตอนนี้นะภายในหัวสมองจิตใจและร่างกายของฉันมันเต็มไปด้วยความโกรธมันเต็มไปด้วยความแค้นถ้าเกิดคุณรู้ว่าคุณกำลังขุ่นเคืองไม่ว่าคุณจะโกรธตัวเองโกรธพ่อแม่โกรธญาติพี่น้องโกรธเพื่อนโกรธอะไรก็แล้วแต่คุณโกรธแต่มันอยู่ข้างในตัวคุณภาชนะคุณกำลังจะเต็มวิธีที่1โอเค วิธีที่หนึ่งนะครับในการที่จะไม่ต้องเก็บกดเอามันออกไปนะครับเชื่อไหมว่าวิธีนี้นะครับโคตรง่ายและมันจะจบเร็วคุณฟังดีๆนะมันจะจบเร็ว 1. คุณปิดห้องของคุณอยู่คนเดียวคุณเอาหมอนชิ้นหนึ่งวางไว้ที่พื้นมือทั้งสองคุณถือหมอนอีกอันแล้วคุณเอาหมอนในมือเนี่ยฟาดลงไปกับที่หมอนที่พื้นฟาดลงไปให้แรงๆนะครับแล้วคุณสามารถที่จะแบบว่าในช่วงเวลานั้นนะครับระเบิดอารมณ์ในห้องคือคำรามออกมาแผดเสียงออกมานะความโกรธแค้นในใจที่อยากจะตะโกนอยากจะแสดงออกสมมติให้คุณทำสัก10 นาทีพอคุณทำ10 นาทีผ่านไปนะคุณนะเรี่ยวแรงคุณกระชากออกมาคุณฟาดเปี้ยงลงไปที่หมอนที่พื้นมือคุณจะไม่แตกเลือดจะไม่ออกเพราะคุณจับหมอนฟาดหมอนใช่ไหมเวลาที่ คุณทำเนี่ยถ้าถ่ายหนังเอาไว้ได้เนี่ยมันจะดูน่ากลัวแต่หนึ่งคุณจะไม่ออกไปชกใครคุณจะไม่ออกไปแทงใครยิงใครเพราะว่าคุณได้นะฟาดเอาหมอนฟาดไปที่หมอนแล้วแต่ผ่านไปเพียงสัก10 นาทีนะคุณจะรู้สึกถึงนะการ release คือการปลดปล่อยการเป็นอิสระแล้วคุณจะรู้สึกถึงการตกตะกอนนะคุณจะเจอสิ่งที่เรียกว่า peace of mind คือจิตที่มันสงบมากมันสงบมากมันรู้สึกว่ามันจบแล้วคุณเข้าใจคำว่ามันจบเร็วไหมคือโกรธใช่ไหมฟาดหมอนไป10 นาทีแล้วจบเลยจบเลยจบเร็วมากตัวเองไม่เป็นอันตรายต่อคนอื่นละเทียบกับว่าไม่ยอมจบคือเก็บเอาไว้ไม่ได้ฉันห้ามแสดงออกสังคมจะตราหน้าฉันจะประณามฉันจะตัดสินใครๆจะบอกว่าฉันเป็นคนผิดฉันเป็นคนเลวฉันเป็นคนโง่เป็นคนแบบคนบ้าฉันห้ามนะแสดงซึ่งอารมณ์เหล่านี้ออกมาจริงๆแล้วการแสดงอารมณ์มาประเดี๋ยวประดาวแค่10 นาทีเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยแต่คุณเข้าใจผิดว่าห้ามแสดงออกเอาละวิธีแรกคุณอาจจะบอกว่าโอ้โหฟังดูน่ากลัวมากแต่ที่จริงแล้วนะมันคือ creative คุณต้องดูบริบทคำว่าบริบทแปลว่าอะไรแปลว่าคุณต้องดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงถ้าคุณอยู่ในเมืองหลวงมีคนมาขายน้ำเปล่าคุณแก้วละ100,000 บาทให้บริบทไม่ได้ว่ะเรื่องอะไรจะซื้อน้ำเปล่าแก้วละ100,000 บาทบริบทไม่ได้ถ้าคุณอยู่ในทะเลทรายถ้าคุณจะตายอยู่แล้วแล้วมีคนยื่นน้ำมา1แก้วแล้วบอกว่า100,000ซื้อไหมถ้าคุณจะตายไปเดี๋ยวนั้น100,000บริบทมันได้บอกเฮ้ย make sense แกขาย100,000ฉันจะซื้อเหมือนกันถ้าเกิดว่าคุณดีๆอยู่เลยคุณดีมากๆเลยคุณจะหมอนไปฟาดหมอนทำไมแต่ข้างในตัวคุณคุณจะตายอยู่แล้วคุณจะระเบิดคุณจะเป็นภูเขาไฟที่อัดอั้นจนมันจะระเบิดตู้มมันลาวาระเบิดออกมาแบบพังพินาศไปเป็นกองๆแล้วบริบทมันได้เขียนลงไปนะครับว่าหลักการ1ข้อนะครับข้อตกลง1ข้อใน four agreement ก็คือ don't take things personally อย่าเอามาเป็นเรื่องส่วนตัวความจริงแล้วคนบางคนนิสัยไม่ดีมันเป็นเรื่องส่วนมันเป็นเรื่องของเขาเราเอาเก็บมาเป็นเรื่องของเราทำไมเพราะฉะนั้นอาจารย์เลยไปเรียนรู้กูรูคนหนึ่งสอนอาจารย์นะครับคุณลองดูตัวอย่างนี้นะครับสมมติอาจารย์มีปัญหากับมิสเตอร์เอแล้วอาจารย์ไม่ได้จัดการกับมิสเตอร์เอให้เหมาะสมนะครับไม่ได้จัดการอาจารย์ก็เก็บกดเอาไว้ในใจนะครับแล้วอาจารย์รู้สึกแย่กับตัวเองเครียดคิดถึงเขาบ่อยๆเรื่องนี้ไม่หลุดมาจากจิตใจสักที1วันก็แล้ว2วันก็แล้วนะครับอาทิตย์ผ่านไปนะครับก็ยังรู้สึกค้างคาใจอัดอั้นตันใจที่มิสเตอร์เอไอ้หมอนี่แม่งเลวทำไมแกทำกับฉันแบบนี้ได้วะมันไม่ยุติธรรมเลยทำไมล่ะเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอทำไมนายทำอย่างนี้ล่ะอะไรแบบเนี้ยทำนองนั้นแต่ การที่คุณจะไม่ take thing personally คุณก็ต้องมีวิธีการใช่ไหมหนึ่งคุณอาจจะเอาหมอนฟาดหมอน คุณอาจจะติดรูปมันรองเท้าขว้างหน้ามัน แต่มีอีกวิธีอาจารย์จะแสดงให้คุณดูนะครับ มันดูหยาบคายนะครับ แต่อาจารย์รู้สึกว่ามันสร้างสรรค์เพราะอะไรรู้ไหมมันจะหยาบคายเมื่อคุณไม่มีเหตุ แต่มันจะสร้างสรรค์ในบริบทที่มันสมควร ให้คุณปิดประตูอยู่ในห้องตามลำพังนะครับ ไม่ต้องไปจัดการกับมิสเตอร์เอจัดการกับตัวเอง ให้คุณอยู่ในห้องส่วนตัวนะครับ แล้วคุณก็พูดไปถึงมิสเตอร์เอนะครับตะโกนออกไปนะครับว่า Mr. A I have a message for you ฉันมีข้อความจะบอกแก คิดออกไหมว่าอาจารย์จะพูดว่าอะไร เพื่อที่อาจารย์จะแบบว่า finish จบเรื่องนี้พอกันที ไม่เก็บกด จบมันวินาทีนี้ อาจารย์จะแสดงออกไงดีในบริบทนี้ การไม่เอามาเรื่องส่วนตัว ถ้าเกิดว่าเราอัดอั้นตันใจแล้วเราหนึ่งอาจารย์ห้ามเอาไม้ไปตีหัวมัน ห้ามไปชกปากมัน ห้ามเอามีดไปแทงมันมิสเตอร์เอนึกออกไหมโกรธมันมากเครียดแค้นนะรู้สึกไม่พอใจ ติดขัดอยู่ในใจ ไม่เป็นอิสระเลย รู้สึกแย่โกรธเครียด และห้ามเป็นเยอะเกินไปนะไม่งั้นคลั่ง ห้ามเป็นมากเกินไป โอเค อาจารย์ปิดห้องอยู่คนเดียว สิ่งนี้จะไม่มีใครเห็นเลย ไม่มีใครเห็นเลยยกเว้นอาจารย์คนเดียว แต่อาจารย์โชว์คุณเพื่อให้คุณได้เห็นให้รู้ว่าอาจารย์ทำอะไรลองจินตนาการอาจารย์อยู่ห้องคนเดียว อยู่คนเดียวจริงๆ พูดไปไม่มีใครได้ยินยกเว้นตัวเอง Mr. A I have a message for you คุณ A ฉันมีข้อความถึงแก Fuck you นั่นคือสิ่งที่อาจารย์ทำแล้วอาจารย์ก็บอกโอเค finish จบเลิก ไม่ต้องไปชกหน้ามัน แล้วก็นะครับเราได้เอาหมอนฟาดหมอน ได้ขว้างรองเท้าไปที่หน้ามัน หรือคุณ A ไอเอฉันมีข้อความจะบอกแก fuck you แล้ว finish จบ คุณเลือกเอาสิครับ คุณจะเอาหมอนฟาดหมอน คุณจะเอารูปถ่ายมันติดขว้างหน้ามัน หรือคุณจะบอกอย่างที่อาจารย์บอกในห้องตามลำพัง ว่าฉันมีข้อความจะบอกแก คุณ get ไหม แล้วคุณไม่ต้องไปชกหน้ามันจบ เพราะว่าสิ่งที่อยู่ในใจคุณเนี่ยคุณไม่เก็บและคุณไม่กดอีกต่อไป คือฉันจบละ นั่นคือสิ่งที่เหมาะสมในการที่เราจะหาวิธีชดเชยทางอารมณ์ แต่ว่าบางทีคุณจะรู้สึกว่าฉันทำอะไรไม่ได้เลย ฉันทำอะไรไม่ได้เลย แล้วคุณก็เครียดโกรธคิดถึงมัน แล้วลองนึกดูว่าชีวิตคุณคุณจะมีพลังงานสะอาดสะอาดใช้ได้ไง คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณทำอย่างที่อาจารย์สอนเนี่ยกฎแรงดึงดูดจะยิ่งทำงานดีสำหรับคุณเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคุณปล่อยพลังงานลบออกไป คุณไม่เก็บไว้ไร้สาระที่คุณจะแบบว่าเฮ้ยทำไมล่ะ ฉันจะต้องมาแบบว่าวุ่นวายนะมาหมกมุ่น มาเครียดกับมัน คิดถึงเรื่องนี้เป็นครั้งที่ร้อยแล้วไม่จบ มันควรจะจบได้ภายในไม่ถึง 10 วินาทีแล้วมันต้องจบแล้ว หรือนะครับซึ่งไม่ค่อยมีคนทำกันนะครับ เข้าไปในห้อง กระจกที่มันเป็นเขาเรียกอะไรอะกลาสที่มันแบบแข็งแรงมากๆ แล้วนะครับไปนะครับเอาไม้แร็กเก็ตไปตีสควอตตีสควอตปั้งตีแบบอัดโป้งปังโป้งปังอยู่ในห้องกระจกจัดให้หนักหรือนะครับหรืออันนี้เสียตังค์นะครับไปได้กอล์ฟนะครับแล้วก็หวดฟับนะตีกอล์ฟฟับให้มันแรงๆนะครับโอ้โหแบบคุณก็ได้ระบายมาก แต่อันนี้เนี่ยยังไม่ค่อยตรงประเด็น ถ้าตรงประเด็นต้องทำ3วิธีแรกดีไหมวันนี้พอสมควรกับเวลาแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับท่านใดที่ กดแชร์หรือว่าคุณจะมีคอมเมนต์ใดๆก็ตามนะครับกราบขอบพระคุณวันนี้นะครับลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ I love you ครับ Good night ครับแล้วเราพบกันในไลฟ์ครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ